ดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว areena aree รหัสนักศึกษา 406423023 สาขาวิชานวัตกรรมการพัฒนาชุมชน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ดิฉันได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ณ ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานีค่ะ จากการที่ได้ลงพื้นที่ศึกษา พบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่ผ่านคัดสรรระดับ 5 ดาวถึง 1 ดาว ภายในพื้นที่ให้เป็นคนที่รู้จัก จึงทำให้ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่ผ่านคัดสรรระดับ 5 ดาวถึง 1 ดาว ของอำเภอมายอไม่ได้เป็นที่นิยมชมชอบของคนในพื้นที่ ดังนั้นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จึงได้เห็นความสำคัญของการแก้ปัญหาในด้านการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ให้ดีขึ้น จึงได้จัดทำนวัตกรรมกระบวนการมีส่วนร่วมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ในการจัดเก็บข้อมูลผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่ผ่านคัดสรรระดับ 5 ดาวถึง 1 ดาว ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงข้อมูลผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่สนใจได้ง่ายขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ในการจัดเก็บข้อมูลผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่ผ่านคัดสรรระดับ 5 ดาวถึง 1 ดาว ในรูปแบบออนไลน์ ศึกษาบริบทของสำนักงานพัฒนาชุมชน จากการศึกษาพบว่าสำนักงานพัฒนาชุมชน มีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบ 1. บริหารงานพัฒนาชุมชนและการบริหารการพัฒนาในส่วนที่เกี่ยวข้องในอำเภอ 2. ให้การสนับสนุนช่วยเหลือและส่งเสริมศักยภาพของผู้นำชุมชน 3. การส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชน 4. ประสานงานและปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ 5. จะทำศูนย์ข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชนระดับอำเภอ ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนดูแลทั้งหมด 13 ตำบล 59 หมู่บ้าน ในพื้นที่อำเภอมายอ จากการลงพื้นที่ศึกษาพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่ผ่านคัดสรรระดับ 5 ดาวถึง 1 ดาว ภายในพื้นที่ให้เป็นที่รู้จัก จึงจะทำให้ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่ผ่านคัดสรรระดับ 5 ดาวถึง 1 ดาว ของอำเภอมายอไม่ได้เป็นที่นิยมชมชอบของคนในพื้นที่ กระบวนการมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ปัญหา โดยนำเอาสภาพปัญหาจากการศึกษาสภาพปัญหามาวิเคราะห์ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชน มีปัญหาดังต่อไปนี้เมื่อเรียงลำดับปัญหา พบว่าการจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP นั้นมีความตกหล่นและซับซ้อน พบว่าเจ้าหน้าที่ในสำนักงานพัฒนาชุมชนและคนในพื้นที่ไม่มีแหล่งจัดเก็บข้อมูลที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่จะเก็บอยู่ผ่านแฟ้มเอกสารต่างๆ ทำให้การเข้าถึงข้อมูลได้ยาก และไม่สะดวกในการใช้งาน ทำให้การเข้าถึงข้อมูลได้ยากและขาดการรวบรวมข้อมูลผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่ผ่านคัดสรรระดับ 5 ดาวถึง 1 ดาว สาเหตุเกิดจากการรวบรวมข้อมูลของเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนไม่เป็นตามระเบียบ แนวทางการแก้ปัญหาคือ การสร้างคู่มืออิเล็กทรอนิกส์ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่ผ่านคัดสรรระดับ 5 ดาวถึง 1 ดาว ศึกษาเกี่ยวกับการทำอิเล็กทรอนิกส์ โดยที่นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพก็ลงศึกษาวิธีการทำคู่มืออิเล็กทรอนิกส์จากเอกสารที่เกี่ยวข้อง นักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถ ในที่สำนักงานพัฒนาชุมชนมีฝ่ายสื่อและฝ่ายประชาสัมพันธ์ จึงได้ไปปรึกษาเกี่ยวกับการออกแบบรูปแบบคู่มือผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ให้มีความเหมาะสมพร้อมทั้งมีการลงพื้นที่รวบรวมข้อมูลผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่ผ่านคัดสรรระดับ 5 ดาวถึง 1 ดาว ในพื้นที่อำเภอมายอ ทั้งหมด 6 ตำบล 12 ผลิตภัณฑ์ ประชุมเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ โดยในที่ประชุมมีฝ่ายสื่อและฝ่ายประชาสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่ในสำนักงานพัฒนาชุมชน ประธานกลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการออกแบบ ผู้เข้าร่วมประชุมสามารถออกความคิดเห็นออกแบบรูปแบบคู่มือออนไลน์ได้ โดยในที่ประชุมมติให้คู่มือมีข้อมูลดังต่อไปนี้ ชื่อผลิตภัณฑ์ ชื่อกลุ่มผลิตภัณฑ์ ประธานกลุ่มผลิตภัณฑ์ ที่อยู่ผลิตภัณฑ์ เบอร์โทรศัพท์ รูปภาพผลิตภัณฑ์ ราคาผลิตภัณฑ์ ระดับดาวผลิตภัณฑ์ และ QR Code ที่ทำการผลิตภัณฑ์ การออกแบบคู่มือ โดยใช้โปรแกรม Canva ในการออกแบบ โดยมีหน้าปก ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่ผ่านคัดสรรระดับ 5 ดาวถึง 1 ดาว คำนำมีข้อมูลที่เกี่ยวกับคู่มือ สารบัญมีข้อมูลที่เกี่ยวกับประเภทของผลิตภัณฑ์ หน้า 1 ถึงหน้า 8 โดยมีข้อมูลที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ประเภทผ้าเครื่องแต่งกาย หน้า 9 มีข้อมูลที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ประเภทอาหาร หน้า 10 ถึงหน้า 12 โดยมีข้อมูลที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ประเภทของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก การตรวจสอบความถูกต้อง มีการประชุมเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารที่เกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่ผ่านคัดสรรระดับ 5 ดาวถึง 1 ดาว มีข้อมูลครบถ้วนตามที่มีจริงอยู่ไหม ตรวจสอบพบว่าครบถ้วนตามที่ได้วางแผนไว้ ทุกคนมีมติให้สามารถเผยแพร่คู่มือนี้ได้ การเผยแพร่คู่มือ นำคู่มือที่ได้รับการตรวจสอบว่าผ่านแล้ว โดยการนำ QR Code โพสต์ลงในเพจสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี และในเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี